ผู้ชายไม่รักเราอย่าไปแคร์นะ น้ำตาหยดเดียวก็อย่าไปเสียให้ ถ้าใครมาทอดทิ้งเรานะ บายเลย เพราะฉะนั้นใจเราเนี่ยเป็นของเรานะ อย่าให้ใจเราหวั่นไหว อย่าให้ร่างกายเราต้องทรุดโทรม อย่าให้หน้าตาหมองคล้ำหมองหม่นร้องไห้กับผู้ชายที่ทิ้งเรา อันนั้นนะเราโชคดีแล้วนะ เพราะว่าใครที่มารับเอาผู้ชายแบบนี้ไปคนนั้นก็คือซวยสุดๆเลยล่ะ โชคดีของเราละจำไว้ อย่าไปเสียน้ำตา เราต้องเดินหน้าต่อไปและสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเราเอง ทำบุญกุศลเยอะๆให้ใจเราอิ่ม ศีลคงไม่เสมอกันนะ อันนั้นคงจะไม่ไหวอ่ะ มั่วเยอะ เราก็เลยต้องมีอันเป็นไปจากเขา อย่าไปเสียน้ำตา โชคดีแล้วนะ หลังตรุษจีนแล้ว อ่ะ จัดเลย ทำชีวิตให้ดีขึ้น ทำความดีเยอะๆ ทำบุญเยอะๆ แล้วชีวิตเราจะดี ไม่ต้องอาศัยใครมาให้เราดี ให้เราสุขหรอก ตัวเรานี่แหละสร้างสุขให้ตัวเราเอง